โอ้
เนี่ยอยู่
ข้าวเดียวเสียบแจ๊บข้าวเดียวคนใครออกฟองตบนี่แดงจริง
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะถ้าพี่น้องมาย่างตลาดค่ะพี่น้องตลาดแต่ว่าฝน
เนี่ยที่แรกผมอยู่ในบ้านนะ
<laughs> ฝนบ้านในเศร้าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะรอลุ้นค่ะพี่น้องรอลุ้นเบิ่งว่ามันสิฝนสิเศร้าบ่มื้อนี้ค่ะ
ผู้ใดคืออัดเป็ก
มาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ใดก็ขยันอัดเป็กคน
สามเดือน เป็นไปได้
ฝนค่ะพี่น้องฝนบ้านเศร้าอยู่ ฝนตกแง่แงะแง่แงะอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
มาตำรวจ
พ่อค้าแม่ค้าก็นั่งรอค่ะพี่น้องนั่งรอฝนชีวิตพ่อค้าแม่ค้าเป็นจังซี่ล่ะค่ะมันเข้าหน้าฝน บางเจ้าเพิ่นก็ลงแล้วค่ะบางบางเจ้าก็ลงแล้วเป็นพวกร้านของใช้
ร้อยล้าน ก็แบ่งร้อยก็บ่ได้
ลงแล้วเพราะว่าเพิ่นร้านใหญ่เนาะตัวเพิ่นสิลงแล้ว
ว่าง
โอ้ย
เพิ่นก็มีรุ่นคือกันค่ะ
มาลงแต่หมู่บ้าน
กระเป๋าเอาแบงค์ร้อยเลย
เพิ่นลงแต่เมื่อวานยามมื้อแลงเลยค่ะนี่เพิ่นลงไว้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้จักสิมีคนมาย่างบ่มี
โอ้ก็หนักแสนเงินพันมันก็ ผมใส่ถุงอยู่จังที่นี่
บางบางร้านนี่ก็จอดรอค่ะพี่น้องจอดรอจอดรอฝน
มันตายมามันใส่บ่ได้ทีเนี่ย มันก็ หนาลิเละ
ว่าฝนสิเซาบ่เบิ่งดูค่ะพี่น้องฝนตก
นี่อันนี้ของลูกสาวแกเนี่ย
แต่เมื่อคืนนี้ค่ะนี่
อืม
สาขาหนึ่งอยู่
เมื่อเช้านี่ก็หยุดหยุดแน่แล้วล่ะคนกับแม่พ่อค้าแม่ค้าก็เลยออกมา
บ้านแรงบ้านหนองแรง เนื้อปลาตอง
ออกมาแล้วก็ตกอีกค่ะพี่น้องเบิ่งมีลุ้นมื้อนี้ว่ามันสิเซาบ่
สาขาหนึ่ง อยู่บ้านกลางในสาขาหนึ่ง
พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นจะได้ลงของบ่มื้อนี้
อยู่ใส่
แต่ว่า
หลายสาขา
เป็นของอยากของกินค่ะพี่น้องของอยากของกิน
ของลูกสาว
น้อยนี่เขาก็
เพิ่นก็ลงแน่แล้วล่ะคุณ
ก็คือ
เพิ่นก็ลงแน่แล้วล่ะของอยากของกิน
คือสั่งของเขากินแต่เปอร์เซ็นต์เล็กน้อย
แต่ว่าเป็นพวกของใช้ของสอยพวกเสื้อผ้า
ซื่อๆนี่แหละ
เนี่ย
หน้าแพรนี่ค่ะ
บ้านนี้
แต่ว่าการลงทุนน่ะเจ้าของลงเองน่ะลง
เริ่มทยอยออกแล้วค่ะพี่น้องบางเจ้าก็ออก
สร้างซื้อที่สร้างอิหยังจังซี่
บางเจ้าก็จอดรอค่ะพี่น้อง
แต่ว่าไอ้ของน่ะ
จอดรอ
เดี๋ยวผู้นั้นมาส่งบริษัทนี้มาส่งเดี๋ยวพี่
ออกไปแล้วเนี่ยแล้วข้างนั้นก็ได้
คันนั้นก็ไปแล้วบาง
มาส่งเดี๋ยว นั่นมาส่ง
บางคันก็ออกแล้วค่ะพี่น้องชีวิตพ่อค้าแม่ค้าหนาฝน
ขนของลง กำไรบ่หลาย
พอแล้ว
ค่ะพี่น้องลำบากลำบน
เริ่มขนของลงกับไปเลยง่ายได้บ่ได้
มันหลายอย่างมันลงทุนหลายเยอะ
เออ
หยังเนาะ
ไม่ใช่หลาย
บ่ได้เปียกได้นี่นี่เก็บกับเปียก เก็บกับเปียก
แต่ว่าฟังนั่นก็มีเลยค่ะพี่น้องต้นไม้ต้นไหลต้นไม้เพิ่นลงแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นต้นไม้
ต้นไม้ลงแค่แค่ที่
ต้นไม้ต้นไม้นี่ เขาเจ้าบ่ย้านฝนเนาะต้นไม้เนาะเขาเจ้าบ่ย้านฝนเขาเจ้าแฮงว่าดี
เออสาเกี่ยวไป
บ่ได้รดน้ำต้นไม้ค่ะพี่น้อง
สวนยาง ได้ขี่รถเหรอ
<laughs> แต่ว่าเจ้าอื่นนี่จอดรอค่ะพี่น้องมีลุ้นมื้อนี้ลุ้นลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่าสิฝนสิเซาบ่สิมีคนมาย่างบ่ค่ะพี่น้องมื้อนี้
เลาะ ได้แล้ว
ต้นไม้ต้นเย็น
พ่อค้าแม่ค้าก็นั่งอยู่ในเต็นท์ไผเต็นท์มันนั่งรอค่ะพี่น้องค่ะ
อย่างเปียก
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะขอบคุณหลายๆ
แม่น
ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองค่ะ
โอ้ไปเฮ็ดของหวานพร้อม
บ่ยากว่าท่านสิอยาก
เขา
ขอบคุณหลายๆค่ะเฮามีคลิปหน้าคลิปใหม่เฮาก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ
กินซื้อยี่สิบบาทห้าสิบบาทกินลงไป
มีผักสดเอาไปเฮ็ดของหวานพร้อม
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ
อืม